อีกหนึ่งความเดือดร้อนนะคะของลูกจ้างบริษัทผลิตกรดมะนาวที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมคะบริษัทนี้นะคะเป็นสัญชาติจีนค่ะบุกร้องนะคะลูกจ้างเขาก็ร้องท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วค่ะหลังจากที่ถูกบริษัทนั้นค้างค่าจ้างกว่าสิบล้านบาท ลูกจ้างของบริษัทนิรันดร์ประเทศไทยจำกัดนะคะบริษัทนี้ตั้งอยู่เลขที่แปดหมู่ที่สองตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเป็นบริษัทสัญชาติจีนค่ะผลิตกรดมะนาวที่นำโดยนายบุญยืนสุขใหม่นะคะที่ปรึกษากฎหมายสภาองค์การลูกจ้างสัมพันธ์แห่งประเทศไทยตัวแทนฝ่ายลูกจ้างได้เข้ายื่นหนังสือเพื่อที่จะร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านทางด้านคุณยุทธพลองค์อาจอิทธิชัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองส่งหนังสือนะคะผ่านไปถึงอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองปลัดกระทรวงแรงงานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกรณีที่ลูกจ้างนะคะทั้งหมด เก้าสิบสอง คนถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างรวมวงเงินแล้วนะคะอยู่ที่ สิบล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์นี่เขาคำนวณตัวเลขมาเสร็จสรรพเลยซึ่งก็มีการฟ้องร้องต่อศาลมาหลายคดีแล้วแล้วก็มีการยืดเยื้อมานานซึ่งนายจ้างนะคะก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่ทีนี้ทางด้านคุณบุญยืนนะคะตัวแทนลูกจ้างบอกว่าทางบริษัทอ้างว่าขาดสภาพคล่องจึงไม่ยอมจ่ายค่าจ้างมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมกับทางจังหวัดให้ช่วยดำเนินการในเรื่องของค่าจ้างให้กับลูกจ้างเพิ่งจะได้รับตามสิทธิ์แล้วก็ดำเนินคดีกับบริษัทให้ถึงที่สุดนี่ก็เป็นตัวแทนที่พูดออกมานะคะให้ดำเนินคดีกับผู้บริหารบริษัทที่ฝ่าฝืนพรบคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ถึงที่สุดและให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจัดหาที่เก็บทรัพย์สินที่ลูกจ้างยึดแล้วก็อายัดนายจ้างที่รอการขายตลาดรวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการหาเงินมาชำระให้กับลูกจ้างตามคำพิพากษาของศาลแรงงานภาคสองซึ่งเป็นที่สิ้นสุดแล้วนี่คือก่อนหน้านี้นะคะส่วนทางด้านนางสาวสายทิพย์แสงภัยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองบอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้มีการนัดลูกจ้างนะคะมาพูดคุยถึงรายละเอียดความเดือดร้อนที่ทุกคนได้พบเจอซึ่งก็มีการนัดกันอีกครั้งในวันที่ห้าเมษายนที่จะถึงนี้เพื่อที่จะรวบรวมข้อเรียกร้องแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขบังคับให้นายจ้างนั้นให้ความเป็นธรรมกับลูกจ้างกันต่อไป